ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわ
เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปแล้วบ้างคะ เรียนรู้เกี่ยวกับป่าไม้ น้ำตก แม่น้ำ ทะเลใช่ไหมคะ แล้วภูเขาล่ะคะ คืออะไร ภูเขานะคะจะเป็นเนินดินขนาดสูงใหญ่ ที่ที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ ต้นหญ้า ดอกไม้มากมาย และมีสิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่นะคะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า เมื่อภูเขานั้นถูกทำลายจะเกิดอะไรขึ้นคะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า เมื่อภูเขาถูกทำลายจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะเกิดน้ำท่วม ฝนตกหนัก ดินโคลนถล่ม แห้งแล้งจัด สัตว์ป่าอาศัยอยู่ในป่าไม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด โจทย์มีอยู่ว่า ให้เด็กๆนะคะ สร้างภาพภูเขาตามขั้นตอนที่กำหนดให้ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ อ่า มีภูเขา ต้นไม้ เสือและกวางใช่ไหมคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆตัดภาพภูเขาและต้นไม้ มาวางบนกระดาษรอง เด็กๆสามารถใช้หนังสือพิมพ์หรือกระดาษที่ไม่ใช้แล้วได้นะคะ และต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้แปรงสีฟันจุ่มสี แล้วนำมาดีดให้ทั่วภาพภูเขาและต้นไม้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีแปรงสีฟัน เด็กๆสามารถใช้พู่กันในการระบายสีได้เลยนะคะ และเมื่อเด็กๆนะคะ จุ่มสีและดีดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำไปปะติดบนกระดาษแผ่นใหม่ให้สวยงาม นำภาพสัตว์ที่เด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ มาปะติดบนภาพภูเขาและตกแต่งให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher โมก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ฝึกทำเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ
ふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ。